ตำนานผีโขมด ผีโขมด ชื่อผีชนิดนี้เข้าใจว่า ได้มาจากภาษาเขมร ในภาษาเขมรนั้น โขมดเขาแปลว่าผีเท่านั้น ตามความเข้าใจของผีโขมดนั้น ไม่ได้มีรูปร่างเป็นคน หรือรูปร่างเป็นอะไรเลย เท่าที่เห็นกัน ก็เป็นดวงไฟ ดวงโตในเวลากลางคืน และก็มักปรากฏในที่ที่มีน้ำแฉะ ไม่เคยทำอันตรายใคร นอกจากทำให้คนนั้นเดินทางหลงผิด หรือหลงทางในการเดินป่าเดินทุ่งเท่านั้นเอง คือคิดว่ามีคนถือไฟถือใต้นำทาง แล้วขันก็จะเดินตามไป พอเดินตามไปถึงจุดจุดหนึ่ง ดวงไฟนั้นก็จะดับหายลับไป พอเข้าใกล้ๆ บางทีก็เห็นอยู่ข้างหน้า บางทีก็เห็นอยู่ข้างหลัง ผีชนิดนี้มีผู้สันนิษฐานกันว่า น่าจะเกิดจากก๊าซชนิดหนึ่ง คือการเกิดจากการผุเน่าของซากพืชซากสัตว์ และลุกขึ้นเป็นไฟด้วยตัวเอง มีลักษณะแสงไฟอ่อนตลอดเวลา ตอนกลางวันแลไม่เห็น เพราะแสงแดดนั้นจะกลบ แต่ชาวบ้านในชนบทยังเชื่อกันว่า นั่นเป็นแสงของผีจริงๆ ไทยพายัพเรียกผีโขมดนี้ว่า ผีพุ่งใต้ หรือผีพุ่งเศร้า ซึ่งก็เป็นความเข้าใจในทางตรงกันข้ามกับทางภาคกลาง ที่ว่าผีพุ่งใต้นั้นเป็นแสงที่พุ่งมาจากฟ้า ไม่ใช่ดวงไฟที่อยู่เรื่อยตามพื้นดิน ตามความเชื่อของคนบางกลุ่ม บางถิ่นเชื่อว่าผีโขมดนั้นเกิดจากหอยโข่งตาย และพายก็มี ผีโขมดนี้ได้มีผู้พยายามพิสูจน์กันแล้ว ไม่มีใครพบเห็นตัวจริงมาก่อน พระยาราชเสนาได้สรุปในเรื่องผีโขมดแต่เดิมไว้ว่า 1. ผีโขมดเป็นแสงสีเหลืองหรือสีแดงเหมือนดวงไฟใต้ดวงโต ได้เห็นหลายแห่ง และหลายๆดวง ส่วนผีกระสือมีผู้เล่ากันว่า เห็นได้เป็นแสงสีสว่างนวลๆเขียวๆ ดังแสงหิ่งห้อย หรือแมงคาเลือง และแสงนั้นไม่เป็นอยู่อย่างดวงไฟใต้ ว่าเป็นแสงยืดยืดยืดยาดแล้วแต่แรงลอยไป 2. แสงผีโขมดนั้นมีแต่ในทุ่งนาที่น้ำขัง ไม่มีให้เห็นตามบ้านคน ส่วนผีกระสือนั้นมีคนเห็นแต่ในละแวกบ้านคนที่น้ำไม่ท่วม ไม่เคยปรากฏในทุ่งนาที่ห่างไกลบ้านเรือนคนเลย 3. ผีโขมดไม่ปรากฏว่ามีปีศาจหรือผีพายเข้าสิงคนทำให้อันตรายแก่คนแต่อย่างใดไม่ ส่วนผีกระสือนั้นลือกันว่ามีปีศาจผีพายเข้าสิงคน ให้เป็นกระสือไปด้วย พระองค์เจ้าจันทร จุฑาธานได้เปรียบเทียบเรียบเรียงเรื่องผีโขมดตามที่นักปราชญ์ฝรั่งเขียนไว้ว่า แสงสว่างอันเกิดเองโดยธรรมชาตินั้น ซึ่งคนสมมุติเรียกว่าผีโขมดหรือผีกระสือ มีอาการเป็นดวงไฟ เห็นเป็นเวลากลางคืน ในแผ่นดินแฉะชื้น และเป็นผืนหญ้า หรือว่าจะเป็นป่าช้าที่โสโครกต่างๆเป็นต้น บางทีแสงสว่างนี้อาจเป็นแสงจากคนเดินก็เป็นไปได้ คล้ายกับคนถือคบถือใต้ และเห็นเป็นดวงเดียวบ้าง หลายดวงบ้าง เต้นอยู่เป็นหมู่หมู่เหมือนกับคนถือไฟส่องสองสามคนโดดโลดเต้นกลางทุ่งนาก็มี บางทีในกลางคืนเวลามืดมิดดึกสงัด ดูแต่ไกลๆก็เหมือนเห็นแสงไฟในหมู่บ้านคนใกล้เคียง คนเดินทางในเวลากลางคืนมักหลงสำคัญว่า นี่คือหมู่บ้านหรือมีหมู่บ้านในละแวกนั้น จึงเดินตามแสงนั้นไป จนเกิดหลงทางลงไปในบึงก็มี หาทางกลับขึ้นมาไม่ได้จนรุ่งสว่าง การล่อลวงทำให้คนหลงได้เช่นนี้ เป็นของลึกลับที่กำลังคิดค้นหาต้นเหตุแท้จริงว่าเป็นไปได้อย่างไร ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ค้นหาได้ยาก พิสูจน์ได้ยากเช่นกัน คนที่ไม่ติตองจึงลงเอาไปเห็นด้วยว่า นั่นคืออำนาจภูตผีปีศาจ สมมุติว่าเป็นผีโขมด ผีกระสือ ที่เมืองสกอตแลนด์ ชาวบ้านเรียกผีโขมดนี้ว่า แอปแพนเดรอต ซึ่งก็เป็นสัญญาณแห่งลางร้าย ถ้าหมู่บ้านใดหรือบ้านเรือนหลังคาใด พบเห็นแสงสว่างนี้ก็มักจะมีคนตายในบ้าน ข้อความดังต่อไปนี้เป็นของมิสเตอร์เบซอน ซึ่งเป็นผู้ที่ตั้งใจ สังเกตตรวจตา คอยจับผีโขมดผีกระสือ ยกเอามาเป็นอุทาหรณ์พอให้ท่านทั้งปวงได้สังเกตดูเรื่องราว ที่เขาได้สอบสวนทดลองกันให้ทราบโดยละเอียด ครั้งแรกที่ข้าพเจ้าได้เห็นผีโขมดนั้น คือในลุ่มแม่น้ำระหว่างป่ากอบบิน ที่นิวมาร์ก ที่ลุ่มน้ำนี้ลึกลงไปนั้นเป็นพื้นดินและใบไม้เน่าแลกกับโคลนทรายปนกันไป มีธาตุเหล็กและธาตุแมกนีเซียมปนกันอยู่เต็มไปหมด ส่วนที่พื้นด้านล่างก็มีน้ำเจิ่งนอง ท่วมเต็มไปหมด ในน้ำดังกล่าวนี้ เป็นสีสนิมเหล็ก และเป็นสีต่างๆ คล้ายสีรุ้งลอยเป็นทางๆ ในเวลากลางวันมีฟองผุดขึ้นมาเหมือนฟองสบู่ ครั้นในเวลากลางคืน แลแต่ไกลเป็นดวงไฟสีเขียวลอยขึ้นมาจากน้ำ ให้เห็นอยู่บนพื้นน้ำ ข้าพเจ้าจึงมีความสงสัยแสงสว่างแห่งนั้น ว่าจะมีเหตุผลเกี่ยวข้องกับทางวิทยาศาสตร์หรือไม่ ข้าพเจ้าจึงเฝ้ามองที่ฟองน้ำนั้นตั้งแต่ช่วงกลางวันจนถึงหัวค่ำ ครั้นพอมืดลง ข้าพเจ้าก็ตั้งตาดู พอข้าพเจ้าไปถึง ก็ได้เห็นแสงเปลวไฟเป็นสีเขียวๆแดงๆตรงฟองน้ำนั้น เหมือนที่คาดคะเนไว้ เป็นที่ยินดีมาก และไม่ได้มีความครั่นคร้ามเกรงกลัวแต่อย่างใดที่จะเข้าไปใกล้ แต่ครั้นพอเดินเข้าไปใกล้ๆที่หมายตาไว้นั้น เปลวนั้นก็หายหนีไป ข้าพเจ้าจึงไล่ตาม ก็สูญหายไปกับตา การที่จะตรวจตาดูให้ละเอียดนั้นก็ไม่สำเร็จ วันหลังๆต่อมาก็เผชิญฝนตกหนัก อากาศชื้นแฉะไปทั่ว ข้าพเจ้าจึงจำใจงดการตรวจการทดลองไว้แต่เพียงเท่านั้นเสีย แต่เมื่อมีเวลาว่าง ก็พอติตองหาเหตุที่คนเรียกสิ่งนี้ว่าผีโขมดนั้น มาตรวจสอบทดลองอยู่ ให้เห็นประจักษ์ให้ได้ ข้าพเจ้านึกว่าการที่เดินเข้าไปใกล้ลมใกล้อากาศนั้น ก็จะเห็นฟองกระเพื่อมลอยขึ้นมาเป็นแสง แต่ในคืนนั้น ข้าพเจ้าเดินเข้าไปใกล้ แสงที่ว่าเป็นฟองนั้นกลับลอยและหายไป และพอเข้าที่มืดกลับกลายเป็นร่างของมนุษย์ เดินหนีพร้อมแสงไปเสียอย่างนั้น เป็นที่คาใจของข้าพเจ้าเป็นอย่างมาก อีกนัยหนึ่งข้าพเจ้ากลับคิดว่า อาจมีเปลวลมพัดเอาเปลวแก๊สเป็นสว่างเคลื่อนที่ไปเสียเรื่อยๆ และข้าพเจ้าจำได้แน่ๆว่าเมื่อแก๊สนั้นใกล้จะดับก็จะมีสีเขียวค้ำเข้าทีละน้อยทีละน้อย แล้วจึงดับหายไปตามความมืด เพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงเข้าใจว่า ลมที่เป็นแสงสว่างนำแก๊สไปอยู่นั้น คงจะอาศัยเกิดจากฟองน้ำในเวลากลางวัน และเห็นได้ถนัดในเวลากลางคืน ซึ่งด้วยความเป็นจริงแล้ว อาจจะมีแสงสว่างทั้งเวลากลางวัน และเวลากลางคืนก็เป็นได้ แต่ในเวลากลางวันนั้น แสงสีเขียวค้ำหรือสีเขียวส้มดังกล่าว ได้โดนแสงแดดนั้นบดบังแสง จึงไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนั่นเอง ครั้นแล้ว เวลาต่อมาในเย็นวันหนึ่ง ข้าพเจ้าได้ไปดูฟองน้ำนั้นอีก พอเวลาล่วงค่ำขมุกขมัว ก็เริ่มแลเห็นเปลวนั้นชัดเจนขึ้นทีละน้อยทีละน้อย แต่แสงสว่างนั้นค่อนข้างแดงจัดกว่าทุกวันที่เคยมองเห็น ครั้นเมื่อข้าพเจ้าเข้าไปใกล้ และจะถึงบริเวณเปลวนั้น เปลวนั้นก็เคลื่อนย้ายจากที่อยู่เดิม ลอยหนีหายไปเสียอีก ข้าพเจ้านึกเข้าใจเป็นแน่ว่า ถ้ามีลมหรืออากาศเงียบปกติอย่างนี้ แล้วแสงนั้นยังเคลื่อนไหวไปได้ กลับมีแสงสว่าง สว่างวับกว่าเดิมในระหว่างที่ปลิวไป ข้าพเจ้าเห็นดังนั้นก็รู้สึกแปลกใจในสิ่งที่ทดลองอยู่ จึงลองยืนนิ่ง ระวังตัวไม่ไหวกาย คอยดูอยู่ห่างๆ บัดเดี๋ยวนี้ ก็แลเห็นเปลวนั้น ค่อยมีแสงขึ้นอีก แล้วเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็ยังอยู่ที่เดิม ค่อยๆลอยขึ้นทีละน้อยทีละน้อย ส่วนตัวข้าพเจ้านั้น ก็ยืนอยู่ที่เดิม ในละแวกใกล้ๆ พอที่จะเอื้อมมือไปถึง ข้าพเจ้าจึงเอากระดาษลองอังดูที่เปลวนั้น ว่าจะเกิดติดไฟขึ้นมาได้หรือไม่ แต่ยังไม่ทันจะอัง พอเขยื้อนมือ เปลวนั้นก็หายไปเสียอีก ครั้นพอข้าพเจ้าคิดขึ้นได้ว่า อาจจะเป็นกระแสลมจากลมหายใจของข้าพเจ้า ทำให้เปลวฟองนั้นละลายและลอยไป จึงเบือนหน้าหนีไปเสียทางอื่น เอาผ้าขึงกั้นลมไว้ด้วย ครั้นแสงเปลวนั้นกลับมาติดสว่างขึ้นอีก ข้าพเจ้าจึงลองเอากระดาษเข้าไปจุดดูเหมือนครั้งก่อน เมื่อเอากระดาษนั้นมาพิจารณาเห็นเป็นรอยไหม้เกรียมอยู่แล้ว และมีละอองน้ำเปียกชื้นอยู่ด้วย ข้าพเจ้าจึงฉีกกระดาษออกมาเป็นเศษเล็กๆ เอาลองจุดดูอีกที เศษกระดาษนั้นติดจากก้อนไฟเหมือนไฟธรรมดา ลมแก๊สอย่างนี้มีเชื้อติดไฟ เป็นไปได้แน่นอนไม่ต้องสงสัยเลยว่า นั่นไม่ใช่แสงสว่างจากผีกระสือ ผีโขมด อย่างที่คนเอเชียเขาเข้าใจ แต่หากเป็นแสงสว่างจากฟอสฟอรัส เหมือนที่ทางวิทยาศาสตร์ว่าไว้เป็นแน่แท้ แต่ทว่าจะเกิดขึ้นจากน้ำอะไรหนอ ข้าพเจ้าตีตองอยู่ครู่หนึ่งแล้ว จึงคิดจะลองจับดูว่าเป็นประการใดบ้าง จึงเดินไล่ต้อนเปลวไฟนั้นที่ลอยเหนือระดับขึ้นไปอีก แสงไฟลูกเท่ากำปั้นนั้น ค่อยๆลอยขึ้นสู่เหนือน้ำและก็ลอยขึ้นสูงเป็นระดับ ใกล้จะหายไปจากสายตาของข้าพเจ้าดูแล้ว และแสงนั้นก็ค่อยๆหลีลับดับลง สักพักก็ค่อยๆติดสว่างขึ้นมาเหมือนดังแต่ก่อน ข้าพเจ้าทดลองยืนดูก็เห็นอยู่เป็นเช่นนั้นหลายรอบ จึงได้ความจริงเหมือนกัน ครั้นจวนรุ่งเช้า เปลวนั้นก็ค่อยๆต่ำลง ใกล้ลงพื้นดิน แล้วแสงสว่างก็มืดเข้าทีละน้อย จนหายสาบสูญกับที่ ลับลงไปในพื้นน้ำเช่นเดิม รุ่งขึ้นข้าพเจ้าใคร่ครวญอย่างหนักทั้งวัน จนย่ำค่ำอีกครั้ง หมายว่าจะไปทดลองดูที่จุดเดิมอีกครั้ง และตามดูเอาให้เห็นจะๆให้เห็นกับตาว่าเป็นไสยศาสตร์ หรือเป็นวิทยาศาสตร์กันแน่ พอเห็นอีกครั้งนี้ หมายใจว่าจะใช้ไฟใช้ความร้อน จุดให้เกิดไฟเป็นแก๊สขึ้นให้ได้ ถ้าหากดวงไฟนั้นเกิดขึ้นจากแก๊ส พอถึงหัวค่ำข้าพเจ้าก็สังเกตเห็นแสงนั้นค่อยๆลุกขึ้นมาอีกทีละก้อนทีละก้อน เป็นจำนวนหลายก้อน และใต้พื้นน้ำก็มีเสียงปะทุขึ้น เหมือนดินปืนที่กำลังปะทุ และมีดวงหนึ่งลอยเข้ามาใกล้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าใช้ไต้ที่อยู่ในมือ เล็งไปปะทะในจุดดวงไฟดวงนั้นที่ใกล้เข้ามาหาข้าพเจ้า แน่นอนเสียงนั้นจุดแตกดังผุบ เหมือนกับดินระเบิดนั้นปะทุขึ้นมา ลูกไฟนั้นแตกออกกว้างประมาณ9 ฟิต เป็นรูปวงกลม แล้วก็แตกกระจายหายเป็นลูกเล็กๆ แล้วก็หายวับไปกับตา คงเหลือแต่ลูกอื่นๆที่ไม่ได้โดนแสงไฟจากไต้ของข้าพเจ้า พิจารณาตามข้อความดังกล่าว ตามวิธีการทดลองดังกล่าว เห็นได้ว่า ผีโขมด ผีกระสือ ที่คนเรานั้นสำคัญไปต่างๆนานานั้น ก็ไม่ใช่อื่นไกลเลย คงเกิดจากแก๊สอย่างหนึ่งที่ขึ้นมาจากพื้นดินที่แฉะชื้น และโสโครก เป็นหนองบึงหนองต่างๆนั่นเอง ซึ่งมีสิ่งโสโครกนั้นตายทับถมกันมา รวมทั้งพวกหญ้าวัชพืชอื่นๆ แต่ข้อที่มีแสงสว่างนั้น เห็นจะเป็นไปด้วยไฟฟ้าในอากาศมาสัมผัสด้วย จึงเกิดการเป็นแสงสว่างปรากฏขึ้นเป็นดวงดวง และมีก๊าซอยู่ในนั้น ดังที่กล่าวมานั่นเอง นี่ก็เป็นบทพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ เรื่องของผีโขมด หรือผีกระสือ ที่ทางฝรั่งนั้นเขาไม่เชื่อ ว่าแสงที่ปรากฏนั้นจะเป็นอำนาจของผีของไสยศาสตร์แต่อย่างใด และเป็นที่น่าสังเกตว่า ผีโขมดหรือผีกระสือที่มีตำนานเล่ากันมานั้น ไม่ค่อยปรากฏว่ามีผู้พบเห็นในบ้านเมืองที่มีผู้คนหนาแน่นแต่อย่างใด แต่กลับจะมีเรื่องราวเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันมาตามชนบทบ้านนอกที่มีหนองน้ำหรือบึงเก่าเท่านั้นเอง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เรื่องเล่าชาวหลอนครับ